ในข้อ16ครับ ในกรอบเนี้ยเขาก็ พูดถึงการโคจรรอบโลกที่มันไปมีผลต่อทำให้เวลาณขณะเดียวกัน
กลางวันกลางคืน
เวลาณขณะเดียวกันนะของแต่ละประเทศเนี่ยไม่ตรงกันใช่
ไม่เหมือนกัน โลก โคจรรอบตัวเองคือหมุนรอบโลกมัน แต่ละประเทศมันจะอยู่คนละฝั่ง
เช่นตอนเนี้ยประเทศเราเนี่ย 11:02 น.ที่ญี่ปุ่นเขาไม่ใช่
ที่
11:02 น.แน่นอน
เขา
เฮ้ยญี่ปุ่นเขาสว่างก่อนเรา ถ้าเรา 11 โมงเนี่ยเขาอะต้องเลย 11 แล้วอย่างเช่นอาจจะเป็น 13 แล้ว
เที่ยง
ของเรา 11 ของเขาอาจจะเป็น 13 แล้ว
ตอนนี้อังกฤษนอนอยู่
นะอะไรประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะ เนี่ยครับ งั้นตรงเนี้ยก็ <laughs> ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับ
ไม่ค่อยได้เกี่ยว
ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องก็หรอกเนี่ยเนื้อหาจริงๆมาอยู่ตรงนี้ อ่ะรูปมาดูครับจากภาพนะเขาบอกว่าแสดงเวลาของประเทศไทยที่กรุงเทพกับ ประเทศฝรั่งเศสที่กรุงปารีสนะครับ อ่ะ
ในวันที่หนึ่ง
วันที่1เหมือนกันเลยนะครับวันที่1พฤษภาเหมือนกันเลยนะครับ นะดูวันที่1วันที่1เหมือนกัน กรุงเทพนั้นตรงกับ 10:30 แต่ที่ปารีสนั้นตรงกับ 5:30 10:30 กับ 5:30 หนูดูจากตรงเนี้ยหนูจะสรุปได้ว่าไง วันอ่ะวันเดียวกันเลยนะ จะสรุปได้ว่าไงจากตรงเนี้ย จะสรุปได้ว่า เวลาของกรุงเทพ จะเร็วกว่าถูกป่ะ จะเร็วกว่า เวลา ปารีส แค่ไหนลูก5 ชั่วโมง เอาครับเขาถามว่า ดูคำถามนะ ถ้าวันที่8ปีเดียวกัน เวลาไทย ขอย้ำคำว่าเวลาไทย เวลาที่กรุงเทพตรงกับ 2:15 น.ตีสองกว่า ตีสองสิบห้านาทีอ่ะ งั้น ถ้าที่ฝรั่งเศส นึกภาพ ต้องถอยหลังไป5 ชั่วโมงถูกป่ะ
ต้องถอยหลังมา5 ชั่วโมงครับ
ถ้าถอยหลังไป5 ชั่วโมงเนี่ยมันแปลว่ามันยังไม่เข้าถึงวันที่8ถูกป่ะ
มันยังไม่เข้าถึงวันที่8
งั้นครูเทียบวันที่8ตรงเนี้ยว่าเท่ากับ วันที่7พฤษภา คือ 24.00 น.บวกไปอีก2 ชั่วโมง 15 นาที2 ชั่วโมง 15 นาที
2:15
ครูจะมองว่ามันเท่ากับวันที่7เวลา 26.15 น.
อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า
อันนี้คือเวลาไทย
ก็ 2.15
อันนี้คือเวลาไทย ซึ่งจริงๆแล้วเวลา 26.15 น.จริงมันไม่มีหรอก
มันมีแต่ 2:15
พอเข้าใจไหมลูกพอเข้าใจไหมลูกเราทำแบบนี้เพื่อเราจะได้ลบออก5 ชั่วโมงได้ไง เพราะฉะนั้นเวลาปารีส ลบออก5 ชั่วโมง ปารีส ลบออก5 ชั่วโมง งั้นที่เวลาปารีส ก็จะเท่ากับ7 พฤษภา เวลา ก็เอา 26.15 ลบ 5 ชั่วโมง โอเคไหมครับ
21:15 นาที
เนี่ยทำแบบนี้ก็ง่ายแล้วลูก ไม่ต้องไปนั่งคิดเอ๊ะตรงนั้นย้อนกลับไปเป็นวันที่เท่านี้แล้วก็ ลำบากลำเค็ญ เนี่ย สู้นับแบบเนี้ยไปอย่างเงี้ย ยอมให้วันที่7เนี่ย เลย 24.00 ได้ไปอย่างเงี้ยสะดวกแล้ว ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าเรายอมคิดซะว่าวันที่7นั้นให้มันเลย 24 นาฬิกาได้อย่างเงี้ย ใช่ไหมให้มันเป็น 26.15 น.ของวันที่7อย่างเงี้ย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเวลาแบบนี้มันไม่มีถูกป่ะ งั้นเราไปตอบข้อไหนดีลูก
ตอบข้อสี่ ข้อสาม
สามดิ
ผมตอบข้อสามแล้วผมก็ลองตอบข้อสี่แล้วผมก็ลองตอบข้อสอง
อ่ะพอเข้าใจยังลูก
พอเข้าใจแล้ว
นะใช้เทคนิคแบบเนี้ยง่ายดีนะลูกง่ายดี
ไม่ต้องเขียนเยอะ
ใช่ แล้วยิ่งเวลาบางทีนะเขาเทียบกันหลายประเทศอ่ะ3 ประเทศเงี้ยเราใช้วิธีแบบเนี้ยสะดวกเลยง่าย
ที่ตอนนี้เขานอนกันอยู่
อ่า